南无大师大悲救苦救难，
กงพวกเปล่า
大灵感观世音菩萨。南无南无佛，南无经，
กงพวกกล้วย
南无救苦救难。
ส่งที่เงียบ เงียบเทียนเสียงตี เดี๋ยวซ้ำเก่งลอยอีกเก่งลอย ใจเก่งลอย ซ้ำเก่งลอย ลอยเซง
เชิญเชิญด้านในนะครับ
ตายายครับ
แล้วประทับไปไหน อาจารย์เกม เอาประทับมาจะจุดไปไหนแล้วล่ะ
เขาไม่รอสิบโมงก่อนเหรอ
ไม่ก็เดี๋ยวก็สิบโมงเดี๋ยวก็ต้อง
ข้างไหนไว้ข้างไหนพอดีสิบโมงแล้ว
ได้สิบโมงแล้ว
เอาจุดเลย เดี๋ยวเลยครับเชิญด้านในเลย
อ้าวสวัสดีครับ
ถ่ายแล้วเมื่อกี้พี่
เชิญเลยครับ
อรพินอรพินอรพินไปที่ห้องแป๊บหนึ่ง
โอ้ยน้ำท่วมเป็นโลกแล้ว ไม่ทดลองไม่รู้อ่ะทดลองแล้วหาย ทดลองเราไม่เชื่อ เออไม่
โลหนึ่งสอง โลหนึ่งสองสาม ร้อยเหลือสองครับ